สวัสดีจ้า เพิ่นก็ฮู้เสียงก็ฮู้ <laughs> มื้อนี้จะพามาชมบรรยากาศอีกแล้วนะคะ หนีบ่มุมสะดุ้งหรอกค่ะ มื้อนี้เปลี่ยนมุมนะคะ มาเบิ่งสะดุ้งค่ะ อันนี้วิวสวยอีหลีเด้อค่ะ เจ้าของมักวิวหม่องนี้ไหมคะ มาถ่ายหลายรอบแล้วเด้อจ้า มาเบิ่งมื้อนี้ วิถีชีวิตชาวบ้าน บ้านคอนสาย อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานีนะจ้า บ้านเจ้โฮม มาเบิ่งบรรยากาศเด้อค่ะ
โอ้ย หมู่บ้านจะช่างบ่มาถ่ายเอาเย้ย ตอนยามมื้อเช้าจังซี่
มื้อวานมาอยู่ดิ มื้อวานทางมารอบบ่าย จ้า เอา มีกล้องมาแล้วประมาณนะแม่ มันย้านกล้องเท่าใดบุ คือตั้งเขาสิไปสู่ด่าง <laughs> ไปสู่มุม มุมนี่มันสวยไหมนี่แม่ ติดบ้านเพิ่นนี่แม่ ว้าว สิดี นั่นแล้วสบายคักเนาะ จากมานั่งเล่นชมวิวก็ค้านก็บ่ยกเนาะ ยามใดปลาถืกก็รู้หมด ถืกยามใดบ่ถืกยามใด <laughs> โอ้ย มาเฮ็ดถืกหม่องคักแถวบ้านไหม
เอาหน้าเพิ่นอยู่หั่นเพิ่นได้
บ่แม่น <laughs> ว่าสิมาตึกได้อันปลุกได้ง่ายๆเด้อติ <laughs> ผู้บอกถืกก็ถืกนะคะ หน้าถืก หน้าเพิ่นอยู่นี่นะจ๊ะ เอาเด้อแม่ มันหมานเด้อจ้า มาถืกให้ได้ถ่ายเข้ากล้องตัวใหญ่เด่นลงจักบาทเนี่ยค่ะ ตอนข่อยบ่ทันได้ย่างมาคือพากันฮ้องอยู่ซั่นเด้
บ่ได้ฮ้องจักเทื่อดอก
โอ้ย แม่บ่ได้ฮ้องบ่ <laughs> เดี๋ยวสิเอาจักนี่จักหน่อยก็เอามุมนี่กัน
เอาสักเกิน
แม่นมาบานมาถืกยกยก ทั่วโลกพุ้นแล้วแม่ พุ้นพุ้นดิ้นท้องๆ อยู่อันผาเพิ่นพุ้น ปลาคอไทย
จับตัวเก่าบ่มีออก
<laughs> มันสิบ่คุ้มติ <laughs> อ่อนเก่าโยนลงไปสะดุ้ง จังทำท่ายก
จับตัวเก่าบ่ออกกล้องให้เพิ่นแหน่
บ่ เฮา อันนี้เฮาบ่สร้างภาพนะคะ เฮาเฮ็ดสดๆ ค่ะ <laughs> ได้ก็ว่าได้นะคะ บ่ได้เฮาก็ว่าบ่ได้นะจ๊ะ ยายโฮมก็หนีมามุมสะดุ้งนี่ล่ะค่ะ หลายมื้อแล้วมาถ่ายอยู่นี่นะคะ อย่าเพิ่งเบียร์เด้อจ้าเด้อ แม่น ถ่ายไปเรื่อยๆ ค่ะ ถืกบ่ถืกเฮาก็ถ่ายเพิ่นเบิ่งบรรยากาศนะคะ มันย้านกล้องแม่ๆ บ่แต่กล้องมาล่ะบ่ได้ เดี๋ยวสิไปถ่ายมุมมาให้คุณแม่กัน เอาย้ายหนีจากคุณแม่กัน เพราะว่าปลามันย้านกล้องเท่าใด ป๊าด น้ำอยู่ตรงหน้าขาวจากภาคก็พุ่นนะ เอามันบ้านบกติ เบิ่งในขาน้ำขาวจากภาค จักน้ำสิลบยามใดเนาะค่ะ อันนี้มาเบิ่ง อันนี้เป็นคลองย่อยนะค่ะ นี่คลองย่อยค่ะ สิพามาเบิ่งคลองใหญ่เด้อจ้า ว่านี่ค่ะ อันนี้คลองใหญ่นะคะ อันนี้คลองใหญ่ มาเบิ่งอันพวกนี้เพิ่นสิได้บ่ หมานบ่ ปลาได้บ่ได้เนาะ <laughs> อันนี้บรรยากาศนะคะ ไปบรรยากาศให้เบิ่งนะคะ สวยๆ สวยๆ มื้อนี้น้ำถือว่าลดแน่เด้เนาะ มื้อนี้สะดุ้งน้อยลงได้ แต่ว่าสะดุ้งใหญ่ลงบ่ทันได้เด้อค่ะ ยายโฮมก็ออกมาท่งซุมื้อจ้า บ่ได้อยู่ในบ้านนะคะ เพราะว่าชอบบรรยากาศท่งไร่ท่งนาค่ะ ก็เก็บบรรยากาศให้เบิ่งนะคะ สิลงไปถ่ายให้เบิ่งคักๆ ค่ะ
ลงไปสะพาน
ถ่ายให้เพิ่นเบิ่งกัน คันแม่นสมัยตะกี้กระโดดตามๆ แล้วเนาะนี่เนาะ เดี๋ยวนี้ก็บ่กล้าลงแล้วค่ะ น้ำมันบ่ใสปานใดค่ะ แม่น สมัยตะกี้เฮาโดดซักผ้าซักแพเนาะ หม่องนี่เหมาะอยู่เด้ หม่องตั้งนี่เนาะ นั่นด่างนั่นก็เหมาะนั่น มันวน น้ำวนเข้าหั่น มีปลาโหลดน้อยนะจ้า ปลาโหลดค่ะ ปลาโหลดนะคะ ก็แม่ทว่าเราก็ได้อยู่เด้ เราเต้นดงๆ อยู่นั่น ผาเรา คันได้ก็สิได้ตัวใหญ่แล้วคลองนี่เนาะ
โอ้ย
<laughs> มันน้ำมันแห้งหม่องหั่น น้ำมันแห้ง คันสิเอาปลาเข็งหมกนี่ พอได้กินอยู่เด้เนาะ นี่ก็บรรยากาศชีวิตบ้านๆ ให้เบิ่งอีกแล้วค่ะ บ้านเจ๊โฮมนะคะ เบิ่งนะคะ น้ำไหลตาบๆ นะพุ่นค่ะ อันนี้เป็นวิวที่ยายโฮมชอบมากครับ เพราะว่าวิวหม่องนี้มันงามเด้อจ้า งามกว่าซุวิวซุหม่องอื่น ไปไงมันตื่นข่อยมาติ <laughs> เอา เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็มา ขอบคุณค่ะ แล้วน้ำลดอีกลงจักหน้อย ก็สิเอาลงหมดละค่ะ สะดุ้งแถวนี้ลงหมดเลยค่ะ ถ้าน้ำลดอีกจักหน้อยค่ะ เอา บ่แม่นเพิ่นตึกอยู่บ่ คือเพิ่นเอาลงอยู่นั่นแหม คือเพิ่นเอาลงตะไดแล้วติ เนาะ มันเพิ่นต้องเอาลง มันบ่มีสะดุ้งเดียวเนาะนี่เนาะ จังว่าเพิ่นคือเอาลงไว้ซั่นติ มันบ่ตีงจักเทื่อติ เพิ่นต้องเอาลงไว้คือใดบุ สิแม่นแบบเฮอะหลายอยู่สะดุ้งอะเนาะ ดึงขึ้นบ่ไหวจังซี่นะ เอาให้ชมบรรยากาศคือเก่าล่ะค่ะ บ้านเจ้โฮม ลำเพลิน OFFICIAL นะคะ ผู้ใดอยากมากินตำบักหุ่งเผาปลามาเด้อจ้า บ่มีก็สิซื้อให้กินนะคะ แม่นบ่ได้ <laughs> สิซื้อมาเผาสู่กินนะคะ มาเยี่ยมมายามนะคะ FC ทั้งหลายค่ะ อย่าถิ่มอย่าป๋าเจ้โฮมนะคะ บ่ได้ถ่ายวิวหน้าฮ้านก็ถ่ายอันนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนว่าเปิดวงพุ้นล่ะค่ะ จังสิไปจัดเต็ม ฮะ ปลาอยู่สาบ่อึดค่ะ ปลาอยู่ห้วยบ่มีก็ซ่าง <laughs> ปลาอยู่ห้วยบ่มีก็กินปลาสาก็ได้ดอกค่ะ แต่ว่าปลาสามันบ่แซ่บคือปลาห้วย <laughs> มันบ่มัน <laughs> ปลาอยู่สาบ่มันคือปลาห้วยเด้อค่ะ
ให้เอาขึ้นไปเบิ่ง มันสิมัดไว้นี่เนาะ
สิเมือเหรอ สิเมือเหรอ
เมือตั๊ว สิไปสวน สิไปปลูกบักหุ่ง บักหุ่งข่อยสิเหี่ยวหมด ไปมาแต่โดนแล้ว
เบี้ยบักหุ่ง ที่กลางคืนจะได้เนาะ กลางคืนเนาะ เดี๋ยวถ้าจะได้กลางคืนบ่
ได้อย่างนี้มัดไว้นี่รถนั่น
ยามมันจังมายก
มันได้อยู่
ไม่คัน ถ้าบ่มีแนวเฮ็ดก็มาพอตึกเล่นอยู่นั่นล่ะเนาะ
ข่อยสิมีแนวไป
คันบ่มีธุระเฮาก็พอตึกเล่นเรื่อยๆอยู่
ผัวข่อยเบิ่งอีกละบาด เห็นเมียอีกละบาด
<laughs> บอกแล้วว่าคลิปเจ้โฮมไปไสก็ว่ากัน <laughs> นำสะดุ้งดังนี่
ไปไสกะห้ามข่อยมาตัว
เออ ปาดว่าให้นัดกันไว้ <laughs> ได้ยินเสียงมาโลด
เสียงน่ะมาหากันเลย
เอาเบิ่งเด้อค่ะ FC จ้า ได้ยินเสียงละมาเลย แวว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  อยู่กับห้วยกับฮ่องนี่ล่ะเฮา เอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะ เจ้โฮมก็สิลาลงไว้ส่ำนี้นะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ วิวสวยๆนะจ้า ขอบคุณมากมายนะจ้า